สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับเกมใหม่ของค่าย hoyoverse นะ นั่นก็คือเกม Zenless zone zero เพิ่งเปิดมาให้เล่นกันสดๆร้อนๆ กันเลย เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ gameplay ของเกมนี้ว่า gameplay เกมนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เกมนี้ผมก็รอมาตั้งแต่ closed beta น่าจะตั้งแต่รอบแรก ๆเลย ก็คือผมลงไปแล้ว แต่มันไม่ได้เล่นน่ะ ก็เลยรอเกมเปิดมาเลย แล้วค่อยมาเล่นตอนเกมเปิดทีเดียว คือระหว่างนั้นผมก็ไม่ได้ศึกษาหรือว่าอะไรเลย เพิ่งมาลองเล่นวันนี้เลย ก็ในด้านของ gameplay เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันในห้องทดลองตัวละคร ผมว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นนะ ซึ่งเกมนี้ผมว่าถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันก็คล้ายๆเกม Wuthering Waves นั่นแหละ แต่มันเล่นง่ายกว่าเยอะมาก เกมนี้ กดไม่กี่ปุ่มอ่ะก็เล่นได้แล้ว คือเล่นง่ายมาก ไอ้นี่ก็ตัวละคร rate up ของตอนนี้นะ ก็มีอยู่ตัวเดียวเลย ตัวน้ำแข็ง เป็น mage ฉลาม ส่วนนี่คือตัวถาวร ตัวในตู้ถาวร มันจะเลือกได้เหมือนกับ Honkai Star Rail ใช่ มันจะเลือกได้นี่ เมื่อครบ 300 โลเหมือนเดิม ส่วนตัวที่ผมทดลองเล่นมาแล้วก็จะมีตัวนี้ เป็น mage สายฟ้า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไฟ ตัวนี้ก็ น่าจะตัวกายภาพหรือเปล่า ส่วนตัวอื่นอีก 3 ตัวผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ ที่ผมลองเล่นแล้วผมชอบเลย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ผมว่ามันเล่นมันดี อันนี้ส่วนตัวผมว่ามันเล่น ผมชอบอะผมชอบตัวนี้ แล้วลองมาผมก็ชอบตัวนี้ ตัวนี้ก็เฉยๆ ส่วน ตัวตู้ limited ผมก็ทดลองเล่นแล้ว ตัวนี้คือผมเปิดแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเปิดตอนไหนดี เพราะตอนนี้ก็ ยังไม่มีนี่เลย ที่เปิดเลย มันตู้นี้มันเหลืออีกกี่วันเนี่ย เหลืออีก19 วัน เราน่าจะ มาเปิดวันท้ายๆ น่าจะวันท้ายๆนั่นแหละ เดี๋ยวรอเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปเปิดอีกรอบนึง ตอนใกล้ๆตู้จะไปแล้ว ดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าตัวนี้ผมชอบนะ คือผมอยากได้มากเลย มา เดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวลองเล่นตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ผมชอบ gameplay มันมาก มันแบบ ฟึบฟับฟึบฟับ เร็วดีชอบ มา gameplay คร่าวๆของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากกดตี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  เนี่ยปุ่มครับปุ่มมันมีอยู่ไม่กี่ปุ่มนะมีตี แล้วก็มีหลบเว้ย หลบก็กด shift กับคลิกขวากดอันไหนก็ได้นะ แล้วก็ skill กด E ulti ก็กด Q เหมือนเดิมส่วน spacebar นี่จะเป็นการสลับตัวอุ๊ย สลับตัวหรือว่า parry นั่นแหละ เวลามอนมันจะตีมาเราสามารถกด parry ได้ โดยการกด spacebar แต่มันจะมีบางตัวที่เราไม่สามารถกด parry ได้นะ เดี๋ยวกดไอ้ดูไอ้นี่หลบปกตินะไอ้นี่ตามที่มันสอนเลย คือหลบปกติปุ๊บ หลบปุ๊บมันจะหยุดเวลาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะมีท่าพิเศษมาให้ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้มันเน้นหลบ เนี่ยเราก็กดตีทีนึง นี่ก็ได้แล้วรอบนึง ไอ้นี่ทำตาม quest มันก่อนนะ นี่เราก็จะหลบอีกรอบนึง รอมันตีก่อนรอมันขึ้นแสงก่อน เอาไอ้นี่หลบเร็วเกิน โอ้ย เอาไหม นะโอเคอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็ เอา อันนี้ผมก็กดมั่วเหมือนกันนะ Gameplay ก็ประมาณนี้แหละมันเป็นเกมแบบ combo เร็วอ่ะมันดูเหมือนจะยากนะแต่จริงๆมันพอมาเล่นเองแล้วไม่ยากตอนผมดูแรกๆมันก็ เฮ้ย ทำไมมันงงจังตอนแรกๆที่ผมดูเลยนะ แต่พอมาเล่นเองมันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะมันเป็นเกมที่ง่ายง่ายเกมนึง ถามว่า มันง่ายแบบ คนชอบยากๆอ่ะ มันก็มีโหมดยากอยู่เหมือนกัน แต่มัน คือหลักๆคือมัน ไม่ยากอ่ะ มันมีโหมดยากให้เล่นสำหรับคนที่ชอบ ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเล่นให้จบไปนี่ก่อนโว้ย อันนี้การติ พอทดลองอันนี้เสร็จแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเหมือนเดิม ตู้มือใหม่ ทุกเกมนี้ต้องมีตู้มือใหม่อยู่แล้ว เอาไปต่อไปบอสแล้ว นี่ตัวนี้ก็จะเน้นการที่หลบหลีก หลบหลีกแล้วก็ใช้ท่าพิเศษ โอ้ย นี่เราก็สลับตัวได้ spacebar เขาจะเรียกว่าอะไรนะ นี่มันจะ parry อย่างเงี้ย เมื่อเรากด spacebar เรา parry เนี่ย parry อย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันไม่ได้เน้นการ parry นะ นี่กดอย่างนี้ได้เลย มันจะเป็น combo เขาเรียกว่าอะไรอะ combo QTE เหรอ มาแล้วเรามาต่อกันที่กาชาดีกว่า นี่ก็ตามนี้เลย ลด 20% สุ่ม 10 ครั้ง แล้วก็ได้การันตี 1 ตัวแน่นอน rank S ใน 50 ครั้ง เอ๊ะ เรามีพอไหมเนี่ย เรามีไม่พอ เดี๋ยว เราต้องไปหามาอีก 2 โล เอ้ย อีก 3 โล แล้วก็การันตีที่ 90 เหมือนเดิม เหมือนกับพวกเกนชินกับสตาร์เรล แล้วก็ 10 ครั้งได้ A เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของน้องเมจฉลาม เดี๋ยวผมขอตัวไปหาอีก 3 โลก่อน โอเค มากันต่อ เปิดกาชา ถามว่าทำไมเพิ่มมาแค่อันเดียว คือผมลืมไปว่ามันมีให้แลกไอ้ตรงรายเดือนน่ะ ตรงไหนนะ คือมันมีให้แลกอยู่ ใช่ตรงนี้ไหม นี่ มันมีให้แลกอยู่ 5 อัน เดี๋ยวเปิดไปเราก็คงจะได้เศษมั้ง ก็ประมาณนั้นแหละ มา แล้วก็มาเปิดกันเลย ทั้งหมด 50 โล ส่วนวิธีดูว่าจะดูยังไงว่าแรงเอสมาหรือเปล่า วิธีดูก็มันจะมีเหมือนมวนเทปอะไอ้กลมๆตรงมวนเทปเนี่ย กลมๆเนี่ย ถ้ามันหมุนแบบครบอะไอ้กลมๆครบวงอะนั่นก็คือได้ แล้วก็ไอ้ตรงนั้นอะมันจะสั่นๆนิดนึงอะไอ้ตรงทีวีอะอันนี้ก็ไม่ได้ ได้ A มา 2 อัน ไปข้ามไปเลย โอเค นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีในตอนที่มันได้นะ เนี่ยไอ้กลมๆเนี่ย อันอย่างนี้คือไม่ได้ ก็คือมันไม่สั่น แล้วก็กลมๆนี่มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เต็มวง เฮ้ยอยากได้ตัวบ้างอะทำไมไม่ได้ตัวเลยอะ30 อันนี้ได้ไหมเนี่ยกลมๆไม่ครบวงแล้วก็ไม่สั่นด้วยไอ้นี่30เฮ้ยมันจะไม่ได้ตัวเลยเหรอเนี่ย40ใช่ปะเนี่ย เรานับผิดปะเนี่ยทำไมเมื่อกี้มันยังเหลือ20อ่ะเอ้ยเมื่อกี้มันยังเหลือ16อ่ะ โอ้โอเคยังดีที่ให้ตัวมา สุ่มไปเท่าไหร่40เอ้าจริงๆมันพอเนี่ย ไป มาดูการันตี ดูตรงกลมๆไหมเห็นป่ะฮะมันจะเต็มวงแล้วมันก็จะสั่นๆหน่อยๆ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรจริงๆอยากได้ ตัวแมวนะเนโกมาตะ เพราะ gameplay มันสนุกดีผมชอบ ส่วน ID นี้ก็ เหมือนเกม Honkai Star Rail เลย ID สาย waifu เราไม่อยากได้ผู้ชาย ที่6
ベンダー、これからは
อ๋ออันนี้4 ดาว4ดาวตกใจ
俺がみんなを守る。
อันที่7อันที่เท่าไหร่เนี่ย
ご主人様の願いこそ我が無上の使命です。
โอ้โหเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลย โอ้โห แล้วได้ตัวที่ไม่อยากปั้นด้วยนะ เครียดเลย โอ้โห คือแบบมัน1ใน5ตัวไหนก็ได้อะ4ตัวเอ้ยกี่ตัวเนี่ย6 1ใน6อะ แถมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวไปแลกเพิ่มแถมหน่อย แล้วแลกได้กี่อันเนี่ยเอ๊ะทำไมมันแลกได้อันเดียวอะ อันไหนคือรายวัน เอ้ยไม่ใช่อันไหนคือรายเดือน อันนี้ใช่ไหม โอ้เกือบแลกผิดแล้ว โอเคโอเคมันอยู่นี่ เกือบแลกผิดอันซะแล้ว อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามสไตล์เร็วก็โลทอง ไอ้ดาวทองทองที่มันเกลือไอ้เกลือตัว5ดาวอะ เออ แล้วอันนี้ก็รีทุกๆเดือน ก็ซื้อเลยจัดเลย ซื้อนี่ด้วย อันนี้ซื้อได้4อัน โอเค มาได้อีก10โลไหมผมเบิ้ลหน่อยสัก10โล จะเบิ้ลให้หน่อยไหม เบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อยโอ้โห ไม่ได้ ข้ามเลยข้ามเลยไม่ได้ โอเคได้ปลดกลุ่มดาวมาเพิ่มอีก3โลต้องมีความหวัง อีก3โลต้องมีความหวัง โอ้ไม่มี อีก2โลต้องมีความหวัง โอ้ไม่ได้ อีก1โลสุดท้าย โอ้ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ ส่วนในนี่ก็เก็บไว้ เดี๋ยวตอนใกล้ๆจะหมดวันก็ค่อยมาเปิดกันอีกทีหนึ่ง หวังว่าตัวนี้จะไม่หลุดเลทนะ
触りたい。ダメ。
โอ้เจ็บใจจริงๆ มีตั้งเยอะแยะไม่ออกมาออกตัวนี้ โอ้โห มีตัวเดียวด้วยนะ โอเค ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครอยากลองเล่นก็ สามารถหาโหลดมาเล่นก็ได้ฮะ สนุกดีผมว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ